Believe the time is ours forever.
เอาละครับผมกราบสวัสดีคุณผู้ชมชาวไทยทุกท่านด้วยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงรีวิวเกมนะครับผมซึ่งวันนี้เราอยู่ในเกมโยกังเซิร์ฟเวอร์ yulgang Thai นะครับผมเกมเก็บเวล mobile ในตำนานกลับมาอีกครั้งนะฮะเซิร์ฟเวอร์ yulgang Thai นะครับเปิดเซิร์ฟเวอร์ใหม่ใน S ที่ สิบแปด นะฮะเปิดวันที่ สอง เดือนธันวาคมนี้ช่วงเวลา หกโมงเย็นพร้อมด้วยกิจกรรมนะฮะแชร์รับ หนึ่งร้อย point แล้วก็ หนึ่งล้านตำลึงฟรีด้วยเพียง add โยกังนะครับผมมาแล้วครับผมหลังจากที่ไม่ได้รีวิวเกมโยกังมาเนิ่นนานแล้ววันนี้ก็ด้วยการเข้ามารีวิวในเซิร์ฟเวอร์ yulgang Thai นะครับผมเซิร์ฟเวอร์ yulgang Thai เนี่ยเป็นเซิร์ฟเวอร์ patch ใหม่ครับทุกคนฮะมีอาชีพทั้งหมด เก้า อาชีพนะครับรวมถึงอาชีพอัปเกรดใหม่ล่าสุดนะฮะเป็นอาชีพนักพิณนะครับผมนี่อัปเกรดใหม่ล่าสุดล่าสัตว์เลยตัวนี้แบบอย่างเท่อะโอ้โหต้องมีตัวละครคลาสสี่เลเวลแปดสิบถึงจะสามารถสร้างอาชีพนี้ได้นั่นเองนะครับส่วนอาชีพอื่นๆก็จะเป็นอาชีพอัปเกรดรองใหม่ต้องเรียกอย่างนี้ฮะมีนักมวยนะครับแล้วก็อาชีพหลักทั่วไปนะมีทั้งหมด เก้า อาชีพนะครับผมเกม yulgang mobile เนี่ยเป็นเกมที่แบบอาชีพโคตรเยอะอ่ะเก้าอาชีพไม่รู้ว่าจะเลือกเล่นอาชีพไหนอาชีพเบเบก็จะเป็นนักดาบมือกระบี่ทวนธนูหมอนักฆ่านักสาบนะครับเรียกได้ว่าเลือกอาชีพเล่นกันแบบตาลายอ่ะวันนี้ผมก็จะเลือกเป็นอาชีพเบเบนะครับก็คือนักดาบในอาชีพแรกเลยส่วนเพศเกมโยกังสามารถเลือกเพศเล่นได้ด้วยนะครับมีเพศผู้ชายผู้หญิงนะฮะก็จะเป็นผู้หญิงนั่นเองนะครับเลือกเป็นตัวละครปูเนยนะครับผมเดี๋ยวเราเข้าไปรีวิวในตัวเกมเลยละกันว่ามีรายละเอียดยังไงกันบ้างนะฮะเด้งก็มาสู่หน้าตัวเกมนะครับก็จะเจอแพลตฟอร์มแผนที่หิมะอัปเกรดใหม่ล่าสุดนะครับก็จะมีประมาณนี้เดินทำ quest เริ่มต้นเพื่อรับของจัดแจกฟรีครั้งแรกที่เซิร์ฟเวอร์ yulgang Thai จัดแจกมาให้เราเริ่มต้นนั่นเองนะครับของจะแจกแรกเริ่มต้นนะฮะก็จะมีประมาณนี้เด้งเข้ามาในตัวนะครับนี่ฮะทุกคนลดเครื่องหมายนะครับตัวนี้ก็จะเป็นไอเทมนะฮะพาหะขับเคลื่อนทำ quest วิ่งเร็วนะฮะเขาก็จะแจกมาให้เราฟรีเบื้องต้นนะครับนอกเหนือจากนั้นก็จะแจกเป็นพวกยกซีคนนะฮะไอเทมต่างๆมากมายรวมถึงพวกรูปลักษณ์ผ้าคลุมของแฟชั่นก็จะแจกมาให้เราด้วยมีทั้งชุดกับอาวุธหุ้มนะฮะจะแจกมาให้เราฟรีนะครับทุกอาชีพนะฮะนี่เป็นไงอือ ทั้งได้ความสวยงามแล้วก็เพิ่มค่า บี พี พลังลบจัดแจกมาให้เราฟรีนะฮะนี่สามารถใส่สวยหล่อเท่ได้เลยนั่นเองนะครับอันนี้เป็นพวกผ้าคลุมนะฮะหรือว่าจะเป็นอาวุธหุ้มนะฮะตัวนี้ก็จะแจกมาฟรีนะครับสามารถใส่ฟรีได้เลยนะครับอย่างอื่นก็จะเป็นของอัปเกรดตัวเบื้องต้นนะครับเป็นพวกหินเหล็กนอกโลกไอเทมอัปเกรดนะครับหรือว่าจะเป็นไอเทมอื่นๆอัปเกรดตัวแล้วก็นี่ อย่าลืมนะสัตว์เลี้ยงราเห็ดสามชั้นนะก็จะแจกมาให้เราฟรีเช่นกันนะครับส่วนรายละเอียดกิจกรรมในเซิร์ฟเวอร์ต่างๆนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยกิจกรรมโบนัสในเซิร์ฟเวอร์นะครับก็จะมี choice แรกลงชื่อรับของนะครับทุกคนเป็นไอเทมอัปเกรดตัวละครนะฮะตามวันนะครับวันแรกจะได้รับเป็นพลังอุปกรณ์คูณสองร้อยนะฮะแล้วก็ได้มีตำลึงด้วยโอ้โหเดี๋ยวนะมีรางวัลยืนออนไลน์ด้วยได้รับเป็นทองนะกุญแจน่องไก่นะฮะเป็นพวกดอกกุหลาบต่างๆนะครับหรือว่า อี เอ็น ฟรีนะครับไอเทมลง dungeon ต่างๆก็มีแจกฟรีให้เราสามเวลานะครับแล้วก็มีโปรโมชั่นเติมเงินครั้งแรกนะครับได้รับฉายาไทยแลนด์หรือว่าจะเป็นหยกซีคุณไอเทมนะฮะสำหรับอัปเกรดตัวละคร วี ไอ พี สำหรับคุณผู้ชมนะที่เติมเงินนั่นเองในกิจกรรมตำลึงด้วยนะครับผมแล้วก็มีกิจกรรม level up รับไปเลยนะฮะได้รับเป็นพวกตำลึงบ้างนะฮะเป็นพวกสัตว์เลี้ยงเหยี่ยวอะไรพวกนี้นะครับไอเทมต่างๆตามนี้เลยวิมีตำลึง สองหมื่น นะฮะเมื่อคุณถึงเลเวลห้าสิบนะฮะแรกไม่ใช่ดิเลเวลสามสิบจะได้รับตำลึง สองหมื่น นะโอ้โหดอกกุหลาบนะ มีแลกสัตว์เลี้ยงนะฮะตัวนี้สัตว์เลี้ยงมีทั้งแบบทำอีเวนต์กับเติมเงิน top up นะครับนี่ก็จะเป็นพวกนี้เลยสัตว์เลี้ยงน่ารักน่ารักนะฮะแล้วก็เพิ่มพลังรบนั่นเองนะครับมีแลกท่าไม้ตายด้วยนะในเกมโยกังมีการแลกไม่ตายไปใช้ด้วยนั่นเองทุกคนฮะแลกสร้อยคอก็มาว่ะสร้อยคอระดับสูงนะครับโดยใช้เป็นถ้วยโยกังในการแลกนะนี่เป็นสร้อยนะเลเวลเก้าสิบแปดนะครับค่า บี พี เจ็ดพันสี่ร้อย นะฮะสามารถแลกได้นะครับถ้าใครใส่ได้นะพวกนี้มันต้องมีคลาสสี่นะครับถึงจะใส่ได้แต่ ค่าพลังรบยังโหดเลยอะเลือดลม สี่หมื่นห้าพัน นะครับผมมีแลกรับรองเท้าด้วยนอกจากสร้อยรองเท้านี่ก็จะเป็นเลเวลหนึ่งร้อยสองเอาง่ายๆครับคือมีลูกเล่นในการแลกอุปกรณ์ขั้นสูงด้วยในเกมโยกังเซิร์ฟเวอร์ yulgang Thai นะครับมีแลกพวกจุติอาวุธเทพนะครับเป็นในหนึ่งลูกเล่นฟังก์ชันนะฮะนี่เพิ่มอัปเกรดพลังรบสวยหล่อเท่เราก็จะมีแลกเปลี่ยนไอเทมนะฮะนี่เป็นพวกหยกซีคูณไอเทมเลื่อนขั้นต่างๆก็มีให้เราเลือกแลกนะครับนี่พวกอัปเกรดพาหะภายในก็มีด้วยแลก drop ไอเทมกิจกรรมอีเวนต์นะฮะ drop double นะครับก็มีด้วยนะฮะนี่ทุกคนดูโอ้โหมีพวกตำลึงด้วยแลกได้ด้วยหรอแลกไอเทม rare นะฮะนี่เป็นพวกของ rare เติมเงินนะในระดับสูงนะครับเป็นพวกถ้วยโยกังแลกของพรีเมียมนะฮะโอ้โหก็มีด้วยนั่นเองนะครับแลกแปลงโฉมพาหะนะฮะสามารถแปลงร่างได้นะครับเฮ้ยเดี๋ยวนะแปลงร่างเป็นโยเกิร์ตได้ด้วยเหรอ <laughs> แปลงร่างเป็นปีกอันงดงามนะครับผมตัวนี้ผมไม่เคยเห็นนะ โยเกิร์ตเหรอ <laughs> แลกรับแหวนระดับสูงนะครับในเลเวลเก้าสิบหกคลาสสี่นะฮะโจมตี สามพัน นะครับแหวนก็จะมีลูกเล่นโดดเด่นในเรื่องของการโจมตีนะฮะก็มีให้เราเลือกแลกนะครับสำหรับใครที่มีไอเทมถ้วยโยกังก็แลกได้นะครับซึ่งหายากอยู่นะ เป็นอุปกรณ์ระดับสูงนะครับผมแลกทำอุปกรณ์นะก็มีด้วยในหลายๆฟังก์ชันรวบรวมอยู่ในนี้นะฮะแลกชุดแฟชั่นแลกเศษอาวุธนะครับผมเป็นพวกลูกเล่นนะครับชุดแฟชั่นโคตรเท่นะใช้เป็นหยกม่วงในการแลกนะครับแลกรับพาหะนะครับตัวนี้อัปเกรดใหม่นะครับทุกคนชิบะตัวร้ายนะเป็นพาหะที่อัปเกรดมาใหม่ในโยกังไทยนะครับก็มีให้เราเล่นด้วยนะฮะแลกสกรีนจิตนะครับอุ้ยตัวนี้ใหม่ โคตรเท่เลยนะครับสกรีนจิตนะฮะใช้เป็นเพชรโลหิตในการแลกนะครับนี่ฮะ อย่างเท่นะครับโอ้โหเดี๋ยวนะ มีด้านที่สวยนะทุกคนสกรีนจิตอะยังจำเลยนะฮะ โอ้ว้าว อัปเกรดใหม่ๆเยอะเลยนะครับผมแลกเสียตำลึงกิจกรรมนะฮะก็มีด้วยแลกโปรไฟล์นะครับเกมโยกังเขาจะมีโปรไฟล์ด้วยนะครับทุกคนสุดท้ายก็คือแลกอาวุธลับนะครับเป็นฟังก์ชันอัปเกรดใหม่ให้เราเล่นนั่นเองนี่คือรายละเอียดในฟังก์ชันโบนัสนะฮะหรือว่ากิจกรรม top up เติมเงินคุณจะได้รับอะไรเดี๋ยวเรามาลุยกันเลยแล้วกันนะฮะกิจกรรมเติมเงิน top up นะครับบัตรรายเดือนนะฮะได้รับเป็นพวกทองแท่งนะครับตำลึงก็มีด้วยเติมเงินครั้งแรกรีวิวไปแล้วนะครับผมแล้วก็เติมเงินสะสมนะฮะพวกนี้ก็คือเป็นของ rare ใครที่มีงบประมาณในการเติมเงินนะฮะก็จะได้รับไอเทมที่แบบ rare มากนะฮะได้รับของแบบพรีเมียมสุดๆเลยในเซิร์ฟเวอร์นะครับผมนี่ฮะโอ้โห รวบรวมอยู่ในนี้โดยเฉพาะเติมเงินทุกวันนะครับมีทั้งหมดหกวันนะจะได้รับเป็น ของประมาณนี้เลยทุกคนเนี่ยไอเทมแรกสกินเจ็ดนะครับหรือว่านาฬิกาทรายนะเป็นไอเทมสำคัญสำคัญในแลกกิจกรรมโบนัสนั่นเองนะครับลิงก์กันนะฮะก็จะมีรายละเอียดประมาณนี้สำหรับลูกเล่นในเซิร์ฟเวอร์โยกังกับ S ใหม่ของเขานะเปิดวันที่สองธันวาคมกับ S ที่สิบแปดเดี๋ยวเรามาดูกันซิว่าเขา confirm มาว่าเซิร์ฟเนี่ยเวลไวมากฟาร์มของ drop monster ตำลงตำลึงมีหมดนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันซิว่าจริงหรือเท็จนั่นเองส่วนรายละเอียดเพิ่มเติมในเซิร์ฟเวอร์นะครับผมนอกจากเก้าอาชีพ patch ใหม่แล้วเนี่ย อี เอ็กซ์ พี คูณหนึ่งร้อยนะฮะสามารถตันได้หนึ่งร้อยสิบห้ากรัดห้านะครับผมเขาบอกว่าเวลง่ายจริงๆนะฮะแล้วก็แจกตำลึงฟรีด้วยนะฮะแล้วก็มีของ drop monster ต่างๆกิจกรรมต่างๆเนี่ยเยอะแยะมากมายเลยนั่นเองนะครับมาเดี๋ยวเรามาดูซิว่าจริงหรือไม่ของ drop monster จริงๆหรือเปล่าฟาร์มเวลไวจริงๆหรือไม่โอ้ก็ ตีเมื่อกี้มอนสองตัวนะครับเลเวลผมอัพมาเป็นเลเวลสามแล้วเป็นเลเวลต้นๆนะแม่มันต้องเพิ่มอยู่แล้วเดี๋ยวเราทำ quest กันกับพ่อเฒ่ายาอีกแล้วเหรอเนี่ย อ่ะผมทำ quest พ่อเฒ่ายาผมได้อ่าเลเวลสี่แล้วเดี๋ยวลองไปตี monster ดูซิว่า มันเวลไวจริงๆหรือไม่นะครับทุกคนอยากจะรู้จังเลย ลองดูซิว่า monster มีจุดอื่นหรือเปล่านอกจากตรงนั้นเพราะว่าไอ้ตรงที่ผมตีอ่ะตรงเนี้ยที่ผมตีเมื่อกี้ผมตีบ่อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมไปหาจุดตีที่อื่นดีกว่านะฮะ ประมาณนั้นนะครับผมสำหรับรายละเอียดในเซิร์ฟเวอร์ yulgang Thai นะครับ ใครที่ชอบเปิดยาวๆ patch ใหม่ๆ เกมโยกังก็เป็นหนึ่งตัวเลือกในเซิร์ฟเวอร์ที่น่าเล่นนะครับ น่าสิงกันเลยทีเดียว ส่วนร้านค้านะฮะก็จะมีประมาณนี้เป็นของขาย ส่วนใหญ่อัปเกรดตัวละครไล่ลำดับความยากง่ายนะครับ ก็จะมีตำลึงล็อกเนี่ยหาได้เบเบนะครับ ก็ไล่ขึ้นมาเป็นตำลึงแบบไม่ล็อกของก็จะเยอะขึ้นแรขึ้นนะครับ เขามีพวกรูปลักษณ์ขายด้วยในร้านค้ารวมถึงของตกแต่งสวนฟังก์ชันสวน ฟังก์ชันแต่งงานอะไรอย่างเงี้ยก็มีนะครับ แล้วก็ฟังก์ชันอื่นๆอัปเกรดตัวละครรวบรวมอยู่ในนี้นะครับ ราคาหลักสิบเองนะ แล้วก็พวกทองแท่งเนี่ยราคาไม่ถึงสิบอะ แต่มันหายากนะครับ แล้วก็เหรียญมังกรนะครับ ก็หายากที่สุดแล้ว ประมาณนั้นนะครับ รายละเอียดทั้งหมดในเกมโยกังนะ ใครที่ชื่นชอบจัดได้เลย ส่วนผมอยากจะ test ก็คือเลเวลไวจริงหรือเปล่า ของ drop มอนจริงหรือเปล่า drop จริงนะ ตำลึง drop จริงๆด้วย เมื่อกี้ผมได้ตำลึงนะครับ เปิดฟังก์ชันบอทแล้ว skill ปลดล็อกแล้วหนึ่ง skill นะครับ อาชีพแรกที่ผมเอามารีวิวคือนักดาบนะครับ ตัวแรกเลยนะ skill ก็เป็นระยะประชิดนะครับ โจมตีครอบคลุมระยะประชิดนะฮะ นี่อู้ตีแรงอยู่นะ เลเวลแปดแล้วนะครับ แป๊บเดียวมีคนมาเล่นด้วยทุกคนดู พลังรวยนะ <laughs> เข้ามาใกล้ๆผมเลย ขับรถเครื่องไม้นะครับ เป็นพาหะขับเคลื่อนนะฮะ ผมว่ามันก็ไวอยู่นะ แป๊บเดียวผมเลเวลเก้าแล้ว ไวอยู่ไวอยู่ เลเวลไวจริงๆครับ ของ drop เยอะจริงๆด้วย เป็นพวกตำลุงตำลึง drop จริงๆนะฮะ แต่ drop เป็นตำลึงล็อกนะ แล้วก็ drop พวกโกด้วยนะครับ สังเกตได้ตรงนี้นะ ตำลึงผมมันก็เด้งเข้าตัวผมเรื่อยๆ แสดงว่า ถ้าเราบอดยาวๆอ่ะ เราจะได้พวกตำลึงไปซื้อของได้ในร้านค้าแบบล็อกนะ แต่ไม่ล็อกไม่เห็นเด้งเข้าตัวนะครับ แสดงว่าทำ quest เอา ตอนนี้ผมปลดล็อก skill ทั้งหมดแล้ว แล้วก็เปิดฟังก์ชันอาวุธลับแล้ว ก็ถือว่าไม่ไวจริงๆ up รับไปเลย ได้รับ หนึ่งหมื่น ตำลึงชิวๆ โอ้โห เวลไวจริงทุกคนเวลไวจริง แป๊บเดียวผม ได้รับ หนึ่งหมื่น ตำลึงเลเวลสิบแล้ว โอ้โห เดี๋ยวนะ หนึ่งหมื่น แล้วเหรอ รวยเกินนะครับ สามารถซื้อของได้ รูปหลักนะฮะ ใส่เป็นตัวไหนดี เป็นตัวผู้หญิงใช่ไหม แน่นอนครับ แนว old school นะฮะ นี่เป็นไง รูปลักษณ์อย่างเท่นะครับ นี่ใส่ได้เลย โอเคประมาณนั้นนะครับผม คลิปรีวิวนะฮะ ใครที่ชื่นชอบจัดได้เลย ลิงก์ดาวน์โหลดข้างล่างคลิปวิดีโอกันเช่นเดิม คลิปรีวิวใน channel จัดให้เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับ ท้ายคลิปวิดีโอฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปรีวิวใน channel เหมือนเดิมเลยนะครับผม คลิปนี้ประมาณนี้เดี๋ยวเราเจอกันคลิปรีวิวเกมคลิปหน้านะครับผม บ๊ายบายครับ